ปี๋เก่าป๊นแล้ว ปี๋ใหม่แก้วมาตำ เจิญไปแอ่วสงกรานต์ ตี้เมืองสุขสยาม ไอคอนสยามเน่อเจ้า ตั้งแต่วันตี้ 8 เดือนเมษาเจ้า จ๋นเข้าไปเถิงวันตี้ 20 สงกรานต์สี่ภาคของเฮาของเขา เส้นยาวยาว ไปทำบุญเน่อเจ้า ไปสะเดาะเคราะห์สืบจะต๋า แบบล้านนาแบบเป้า แบบบ่าเก่า เจ้าเหนือล้านนา อีสานก๋างใต้ เฮาก็มาฮ่วมนา ขอยกมือวันตา เจิญไปแอ่วเน่อเจ้า เมืองสุขสยามของเฮา บ่มีโศกเศร้า มีแต่โจคแต่ใจ๋ล้อนล้อน เจิญเน่อเจ้า